One News ตรงไป ตรงมา
กด Like ใช่เลยวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสมุมมองและแนวคิดของอาจารย์ยักษ์หรือดรวิวัฒน์ศัลยกำธรปราชญ์ชาวบ้านค่ะท่านได้เปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งจนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรแบบผสมผสานแล้วค่ะ
ใช่ครับ ห้องเรียนห้องนี้ถือว่าเป็นห้องเรียนห้องใหญ่เลย ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ให้สามารถเข้าไปเรียนรู้ และก็ปรับใช้กับการทำเกษตรอย่างได้ผลด้วย แบบนี้เราต้องไปติดตามกันครับในกด Like ใช่เลยครับ กด Like ใช่เลย ไร่นาสวนผสมบนที่กว่าร้อยไร่ มีพืชผักสวนครัวนานาชนิด แทรกสลับกันไปตลอดแนว ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่า พื้นที่ตรงนี้จะเคยเป็นพื้นที่แห้งแล้งดินดานมาก่อน ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นครับ ดรวิวัฒน์ศัลยกำธรหรือที่คนส่วนใหญ่เรียกติดปากกันว่าอาจารย์ยักษ์ อดีตเจ้าหน้าที่พัฒนากรที่เดินตามเสด็จถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับปรุงผืนดินที่ว่างเปล่า ให้เกิดดอกผล จนพิสูจน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมว่า หลักเศรษฐกิจพอเพียงนั้นช่วยให้เกษตรกรพึ่งพาตัวเองได้
เริ่มแรกเนี่ยมาขุดมาปลูกแล้วก็ทิ้งกลับไปทำงานเนี่ยโอ้นั้นสิบเอ็ดปีไม่ถือว่าไม่ได้ผลเลย ได้ก็หนึ่งไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่มันได้ผลนี่ตอนออกมาอยู่ประจำเลยอ่ะแล้วมาทุ่มเทเนี่ยสามปีเนี่ยก็เห็นผลเลยกลับมาเป็นเรื่องเป็นราว จากดินซึ่งปลูกต้นไม้ ทุกปีจะตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็รอด
จากพื้นที่สามไร่ถูกพัฒนาจนกลายเป็นศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง บนเนื้อที่กว่าร้อยไร่ ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้เรื่องการทำเศรษฐกิจพอเพียง ที่พร้อมให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษา และต้องบอกนะครับว่าแทบทุกตารางนิ้วของที่นี่ คือสิ่งที่อาจารย์ยักษ์เรียกว่าห้องเรียน พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็น คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ทำได้จริง บนพื้นที่เล็กๆ โดยการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมแก่การเพาะปลูก และปลูกป่าสามอย่าง ได้แก่ ป่ากินได้ ป่าใช้งาน ป่าที่ใช้สร้างที่อยู่อาศัย
เราใช้คำว่าศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาบรรพบุรุษ พระองค์ท่านเนี่ยตรัสเสมอว่า บรรพบุรุษท่านทำแบบนี้กันมาเป็นพันๆปีนะ ท่านรักษาประเทศให้ค่อยๆเจริญช้าๆใจเย็นๆพระเจ้าอยู่หัวสอนบอกเนี่ยต้องทำทำเหมือนบรรพบุรุษท่านทำ เสร็จแล้วท่านบรรพบุรุษท่านก็ไม่ต้องพึ่งปุ๋ยไม่ต้องพึ่งน้ำมันไม่ต้องพึ่งเครื่องจักรไม่ต้องพึ่งพาคือไม่ได้ห้ามนะ แต่แปลว่าต้นทุนมันต่ำมันประหยัดแล้วผลผลิตออกมามันก็ได้เต็มๆถูกไหมบรรพบุรุษท่านทำกันมาเป็นพันๆปี
จากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว หันมาทำเกษตรแบบผสมผสานด้วยศาสตร์พระราชา ในวันนี้อาจารย์ยักษ์ยังได้ต่อยอดความพออยู่พอกิน ไปสู่เกษตรกรทั่วประเทศได้อีกไม่น้อยครับ อย่างนี้ต้องขอกด Like ใช่เลย
ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรจะลำบากแสนเข็ญขนาดไหนหนี้สินล้นพ้นตัว ทำได้
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
One News ตรงไปตรงมา